Welcome to channel Uranians Scarlet.
สวัสดีครับ คลิปความรัก Pick a Love เลือกความรักดีๆให้กับเรา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับผู้ที่มีดวงดาวเช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดาวต่างๆ อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบแน่นอน คราวนี้เนี่ย วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ สองห้าหกสาม นะครับ เจอสมการดาวทิพย์โคโนสศูนย์องศากับดาวทิพย์แอดเมตอสเท่ากับจุดเจ้าตามอริเดียน แปลว่าเป็นบุคคลพิเศษแตกต่างจากบุคคล เป็นจุดเด่นในหมู่ชุมชน คือประมาณว่าตัวเราจะได้พบเจอกับความโดดเด่นความพิเศษคนดีๆที่จะได้รู้จักเรา คราวนี้เนี่ย คือจะลงรายละเอียดนะ จุดที่มาสู่รังสีเนี่ยเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาราศีมิถุน สามสิบเก้า ลิบดา อยู่พิกัดของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ The Tower แปลว่า คุณจะมีการติดต่อกับบุคคลที่มาติดต่อคุณโดยที่ว่าคุณไม่ได้คาดคิด เช่นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ เพราะว่าคุณจะได้มิตรภาพความรักดีๆ สิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อน ก็คือแบบประมาณว่าจะมีเรื่องของการแบบติดต่อแบบฉับพลัน โดยที่ว่าคุณไม่ได้คาดคิด เช่นอาจจะเป็นคนรักเก่า หรือว่าเป็นบุคคลที่คุณมีความรู้สึกว่าชื่นชมเขา พอถึงช่วงนั้นเนี่ยเขาก็มีการติดต่อทำให้ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกแบบฉันไม่เคยไม่เคยคาดคิดว่าจะมีการติดต่อตรงนี้เกิดขึ้น หรืออาจจะมีการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ เช่นโปรแกรมหาคู่หรือว่ามีคนทักมาใน Facebook ของเราก็ได้ คราวนี้เนี่ยถ้าลงในรายละเอียดเนี่ยคุณมีตัวนี้ดาวทิพย์แอดเมตอส ดาวทิพย์แอดเมตอสเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยก็เหมือนคุณได้ไพ่เนวิล ดาวทิพย์แอดเมตอสก็คือแปลว่าความรู้สึกกดดัน สิ่งที่เป็น เอ่อวัตถุดิบในตัวตนของเรา หมายถึงว่า คุณเองอาจจะมีสถานภาพที่แบบว่ามีความโดดเด่นบางอย่าง ทำให้คนที่จะเข้ามาหาคุณ มาคุยกับคุณเนี่ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าคุยกับคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่บุคลิกดี เป็นคนที่มีฐานะทางหน้าที่การงาน หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่น คือประมาณว่าเหมือนเราเป็นคนที่มีความพิเศษเนี่ย พิเศษที่จะแบบใครจะมาติดต่อเราเนี่ย ก็เหมือนเราจะมีความรู้สึกว่า เออเราก็จะคัดคนไง เพราะว่าดาวตัวนี้ดาวทิพย์แอมเมตอสติดกับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะเป็นภาพไพ่นะ ในที่นี้เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ เอ่อ อัศวินที่ได้เหรียญ แปลว่าสิ่งที่ตัวเราเนี่ยจะมีการติดต่อสื่อสารเนี่ย ก็คือคุณจะได้พบเจอกับมิตรภาพดีๆ ที่มีการหยิบยื่นให้ คือประมาณว่าคนที่เขาจะมาคุยกับคุณเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาชื่นชมในตัวคุณ เพราะว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่มีแบบคุณ คำว่าดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ยก็คือวัตถุดิบบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณ เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่น มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่เหมือนแบบเข้าใจคนรอบๆข้าง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่คนที่เขาแบบ เอ่อ อยากจะมาคุย อยากจะมา คือเหมือนเขารู้สึกชอบคุณเนี่ย แต่เขาไม่กล้าบอก เพราะเขากลัวแบบ กลัวแบบวืด กลัวแบบคุณ คุณไม่สนใจเขา เพราะว่า เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าตัวนี้ ในดาวทิพย์ไอเมตอสเนี่ย มีจุดเจ้าตาโหนดอยู่วงนอก โหนดในที่นี้ก็คือจะเป็นภาพไพ่เหมือนคุณได้ไพ่ดับเจ็ด แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเหมือนแบบ เอ่อ ความรักดีๆ สิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ย คุณเจอแบบสิ่งที่เหมือนโดนขโมยความรักดีๆไป อะไรที่ดีๆที่ตัวเราเนี่ย เคยได้รับ เคยได้รับรู้เนี่ย มัน มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเรื่องราวเก่าๆในอดีต เรื่องราวเก่าๆที่แบบเจอคนนี้เรารู้สึกดี เอ๊ะ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกดีเนี่ย เขาอาจจะแบบมีคนอื่นแย่งไป หรือว่าเขาอาจจะแบบมีข้อจำกัดบางอย่าง ที่เขาอาจจะมาติดต่อคุณยากขึ้น ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบเกิดความเหงา เกิดความรู้สึกไม่ติดต่อเป็นระยะ เพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่สาม ซึ่งเรือนชะตาที่สามเนี่ยจะเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ถ้วยหก เรือนชะตาที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของเอกสารสัญญา การติดต่อ คือคุณจะมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการติดต่อของคุณเนี่ย มีความรู้สึกโดนสภาวะกดดัน โดนความบีบคั้น ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น เป็นที่ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์และแม่ตอนเนี่ยก็คือสภาวะที่กดดัน คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าการติดต่อของคุณเนี่ยมักจะมีปัญหา มีปัญหา แล้วก็แต่ถึงช่วงเนี้ย คุณคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะได้โอกาสดีๆแล้ว เพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดเนี่ย เขาอยู่ค่าองศาที่ เนี่ยนะ ค่าองศายี่สิบเอ็ดองศาราศีมิถุนยี่สิบลิบดาเนี่ยก็อยู่พิกัดของราศีธนู ถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่อัศวินที่ได้ไม้แปลว่า คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณถูกใจบางอย่าง คนที่มาคุยกับคุณ คือประมาณว่าคุณจะได้มิตรภาพดีๆ ได้ความทรงจำที่ดีๆกลับคืนมา อาจจะมีคนที่สามารถที่จะแบบ ทำให้คุณเหมือนแบบกระตุ้น ความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้น ทำให้ตัวเราเนี่ย ได้พบเจอกับ การติดต่อสื่อสาร และมีจุดเจ้าตาจันทร์กับอาทิตย์ อยู่ในเรือนชะตาที่สาม ในที่นี้ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ The Fool แปลว่าคุณจะพบเจอกับอิสระ สิ่งที่เราตามหามานานเนี่ย คือจุดเจ้าตาจันทร์มันก็เหมือนแม่ อารมณ์ใช่ไหมผู้หญิงในบ้านของที่เราถูกใจ ก็คือเราจะได้ของที่ตัวเราเนี่ย มีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราถูกใจของชิ้นนี้มาก แล้วก็อาทิตย์ก็เหมือนพ่อ จันทร์เหมือนแม่เหมือนพ่อกับแม่มาเจอกัน ทีเนี้ย พ่อแม่มาเจอกันเนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไพ่ชาลอตก็คืออัศวินผู้พิชิตแปลว่า กำลังจะมีคนน่ะมาติดต่อคุณ คุณจะเรากำลังที่จะได้รับของที่คุณถูกใจ จะมีการเดินทางเข้ามา เพราะว่าจุดเจ้าตาจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่สาม ซึ่งเรือนชะตาที่สามเนี่ย ก็จะหมายถึงเรื่องของ เอกสารสัญญา การติดต่อการเดินทาง คุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับ การติดต่อบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึก พึงพอใจ พึงพอใจจากคนรอบๆข้างเรา คนที่เราผูกพันมาก คนที่เราผูกพันเพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดเนี่ย โหนดก็คือคนที่เรา คุ้นเคย คนที่เรามีความรู้สึกได้รับความอบอุ่นจากเขา คนที่เรามีความรู้สึกว่า เราคุยกับเขาแล้วเราสบายใจ เรามองหน้าเขาแล้วเรารู้สึกว่าแววตาของเขาเนี่ย เขา เขาไม่ได้มาหลอกเรา เขาแสดงความจริงใจให้กับเรา ด้วยของการติดต่อสื่อสาร เพราะว่าเรือนชะตาที่สาม คราวนี้เนี่ย ถ้าลงรายละเอียดเนี่ย คุณได้ดาวทิพย์โครโนส โครโนสเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่ราชินีที่ได้เหรียญ แปลว่า คุณจะเจอกับบุคคลที่โดดเด่น คนที่ยังไม่ได้ติดต่อคุณ เป็นคนที่ดูดีบุคลิกดี หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดูดี ดูโดดเด่น ดูแบบมีความรู้สึกว่า เราได้คุยกับคนนี้เรามีความสุขใจมาก เพราะว่า โคโนสเนี่ยก็คือสถานภาพที่โดดเด่น การเปลี่ยนตำแหน่ง คนที่เป็นชนชั้นปกครอง คนที่แบบว่า เป็น เป็นจุดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณแบบมีสีสันมากขึ้น ทีนี้ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยก็อยู่ค่าองศาที่ พิกัดของราศีตุล ราศีตุลในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็เหมือนคุณได้ไพ่ ตัวนี้ เอ่อ ดาบสาม แปลว่า สิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ่อ อยากจะลืมเลือนใน สิ่งที่เราแบบพบเจอกับเรื่องร้ายๆมาเนี่ย นับแต่บัดนี้เนี่ย คุณจะได้พบเจอกับ ความรักที่ดี คนที่เขาเนี่ยมองคุณว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น เหมือนเขาให้เกียรติคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนสูงส่ง คำพูดของเราที่เราพูดอะไรไปเนี่ย เขาเก็บไปคิด เขาเก็บไปพัฒนา เพื่อ ต่อยอดที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ เหมือนแบบเขาก็พยายามไปปรับจูนว่า โอเคนะ สิ่งนี้ เอ่อ ตัวคุณไม่ชอบ เขาก็พิจารณาตัวเขาว่า เอ๊ะ เขา มันเป็นตัวเขาไหมที่เขาทำสิ่งนี้ เออ มันไม่ใช่นี่ เขาก็แบบ เออ เขาก็ไม่ต้องทำสิ่งนั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกว่า เออนะ เขาแก้ไขเขาปรับปรุงนะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ย คุณก็ให้โอกาสไง ให้โอกาสกับคนที่จะมาคุยกับคุณ คือเหมือนเราก็ เหมือนเราเป็น เป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าขององค์กร เหมือนเรารับสมัครงาน มีใครมาสมัคร ก็เขียนใบสมัครไว้ เราก็พิจารณาหมด ไม่ว่าความรู้จะมากจะน้อย เราให้โอกาสหมด คือเหมือนประมาณว่า เราอาจจะแบบไม่ได้จำกัดวุฒิ โอ้ย คุณต้องจบด็อกเตอร์นะ คุณต้องมาทำหน้าที่นี้ไม่ต้อง คุณจบปริญญาตรี จบปวช จบมสามก็ได้ แต่ขอให้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ คุณจะได้คนที่ซื่อสัตย์ คนที่จงรักภักดีกับคุณ เพราะดาวทิพย์โคโนส โคโนสก็คือสถานภาพที่โดดเด่นนะ ทีนี้เนี่ย ไฮไลท์ของคุณมาอยู่ตรงนี้ คุณจุดที่มาสู่รังสีตรงนี้แน่นะ ก็คือดาวยูเรนัส ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทำมุม เก้าสิบ องศากับ ดาวศุกร์ดาวศุกร์ที่อยู่วงนอกในการโคจรจริงณวันนั้น ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ คุณได้ไพ่ The Sun แปลว่าคุณจะได้ความรักที่ดี ความรักที่เกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นความรักที่เหมือนแบบ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้รับการติดต่อ คราวนี้ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่หก ซึ่งเรือนชะตาที่หกเนี่ยก็จะแปลว่าเรื่องงาน การกิจกรรมที่เราทำนะ ถ้าเป็นภาพไพ่ในเรือนชะตาที่หกเนี่ย ก็คือคุณได้ไพ่ตัวนี้ คุณได้ไพ่ The Hermit แปลว่า เออ ความรักที่มาติดต่อคุณเนี่ย คุณจะเจอกับบุคคลที่เหมือนแบบเสียสละ เขา เขารับสภาพคุณได้ ไม่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเนี่ย จะเรียกว่าเหมือนเปอะโคลนหรือแบบประมาณว่าแบบ เลอะเทอะแบบ คือชีวิตผ่านอะไรที่มันแบบแย่ๆมาก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะโดนเทโดนทิ้ง โดนใครแบบย่ำยีความรู้สึกที่เลวร้ายมาเนี่ย เขารับรู้หมด เขารับสภาพคุณได้ แล้วเขาก็แบบประมาณว่า พร้อมพร้อมที่จะแบบว่าแบบ เออเหมือนแบบ นำพาคุณเนี่ยออกจากจุดที่มันแย่ๆ จุดที่เรามีความรู้สึกว่า เราจมปักกับความรู้สึกตรงนี้มานานมาก เพราะว่าดาวศุกร์ ที่ที่คุณเจอเนี่ยนะ เขามาสู่รังสีกับจุดเจ้าตามเมอริเดียนกับดาวเสาร์ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยในที่นี้เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ ดาบสิบ แปลว่า ความรักที่ผ่านมาของคุณในอดีตเนี่ยมันเลวร้ายมาก คุณได้เจอกับ สิ่งที่การหลอกลวง สิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกผิดหวัง สิ่งที่เหมือนแบบ ทำให้คุณเสียเวลา เวลาในอดีตของคุณที่คุณสูญเสียไปเนี่ย ไม่เกิดการที่จะย้อนกลับมาได้ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเสียโอกาสดีๆ เหมือนเราก็แบบอายุมากขึ้น เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับตรงนั้นไปได้ และ จุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ เป็นเรื่องของตัวนี้ คุณได้รับอิทธิพลของตัวนี้ด้วยครับ เอ่อ ตัวนี้สำคัญมาก จุดเจ้าตาโหนด โอเค โหนดที่ที่ผมบอกไปนะ โหนดคือความสัมพันธ์กับ อาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าเจ้านายเรา คนที่เรา ไว้ใจนะ แล้วก็มาทำมุมกับดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดเนี่ยคือครอบครัว การสร้างครอบครัว คนรัก ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยก็เหมือนดาวศุกร์ เปรียบเหมือนดาวศุกร์ก็คือความรักความสุขใจ คุณจะได้ความสุขใจที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ในการที่มีการติดต่อ เพียงแต่ว่า จุดเนี้ย คุณได้รับอิทธิพลของจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant เนี่ยแปลว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้าน ที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่เหรียญสาม แปลว่าคุณจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆที่จะมาติดต่อกับเรา คราวนี้จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยก็อยู่พิกัดของราศีมิถุน ก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อ คุณจะได้ภาพไพ่ตัวนี้ไม้ห้า คุณจะมีการติดต่อกับ สิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะแบบหยุดยั้งความรู้สึกของคุณได้ คือประมาณว่ามีคนมาคุยกับคุณเนี่ย อาจจะเป็นการทักมาทางโลกออนไลน์เพราะว่า มีดาว ยูเรนัสอยู่ก็คือเรื่องต่างประเทศ เทคโนโลยีฉับพลันคอมพิวเตอร์โซเชียล ไลน์เฟซบุ๊กโปรแกรมหาคู่ แล้วก็จุดเจ้าตา Ascendant ก็ติดกับดาวทิพย์วาคนุษ ดาวทิพย์วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ คราวนี้เนี่ยถ้าจะสรุปเนี่ย ในกรณีนี้ของคุณเนี่ยเอ่อถ้าสรุปนะ ก็คืออิทธิพลที่คุณจะได้รับเนี่ย ก็จะมาจากตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้สำคัญมาก จุดเมษจุดเมษ จุดเมษนี่คือการเกิดถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่มหาเล็กที่ได้ไม้ คุณจะมีการเกิดการติดต่อกับบุคคลที่ คุณมีการติดต่ออาจจะเป็นคนใหม่คนดีๆที่จะเข้ามาหาคุณ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหยุดยั้งได้ เพราะว่าดาวอังคาร ดาวอังคารที่อยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่งถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ตัวนี้ ถ้วยเจ็ด ก็คือคุณจะมีจินตนาการ มีการพูดคุยกับ คนที่เราแบบผูกพัน คนที่เรามีความรู้สึกว่า เขาเขาสามารถที่จะแบบ เอ่อเข้าใจความรู้สึกดีๆของเราได้ เพราะว่าอิทธิพลของตัวนี้ เอ่อดาวทิพย์เซอุสเซอุสกับจุดเจ้าตา Ascendant ที่อยู่เรือนตาที่เก้าก็คือเรื่องความสำเร็จ เรื่องต่างประเทศก็ได้ เอ่อหรือว่าการติดต่อกับคนที่อยู่แดนไกล แล้วก็ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยก็คือการสร้างสรรค์ คุณจะมีการสร้างสรรค์ของความรัก ความรักที่ดีมิตรภาพที่ดี ถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่ Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของการติดต่อเรื่องของ ประมาณว่าอาจจะมีคนที่แอบมาชอบคุณ เขาอาจจะแบบ แสดง ความรู้สึกบางอย่าง ที่เป็นสัญลักษณ์ว่า เขาอยากจะบอกความในใจกับคุณ ว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณ เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่ขี้อาย เขาก็อาจจะแบบ ประมาณว่าไม่กล้าพูดตรงๆ แต่ก็อาจจะแบบ ถามนู่นถามนี่หรือแบบเป็นห่วงเป็นใยคือถามเนี่ยเพราะว่าเขาอยากคุยกับคุณเขาอยากฟังเสียงเพราะๆของคุณ เพราะว่าจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่สามไง เรือนตาที่สามก็คือเรื่องของการติดต่อดาวพุธ คือพูดง่ายๆคือจะมีเรื่องของการติดต่อ ความผูกพันเข้ามา ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เรา ต้อง เจอกับคนที่เราผูกพัน เนี่ยเพราะว่าจุดเจ้าตามโหนด โหนดแล้วก็คุณได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรัก คือถ้าสรุปสุดท้ายเลยเนี่ยนะ ดาวศุกร์ในที่นี้เนี่ยคุณเหมือนคุณได้ไพ่ The Emperor แปลว่าคุณจะพบเจอกับ คนที่เขาแบบแอบปลื้มคุณ คนที่เขามีความรู้สึกว่า เขาแสดงออกความรักบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ เขาสักอยากจะสร้างมิตรภาพดีๆ แต่เขาเขาก็ไม่กล้าพูดหมดแต่เขาอยากจะขอโอกาส ขอโอกาสบางอย่างที่แบบ ให้คุณมองเขาบ้าง เพราะว่า เขารู้ว่าคุณเนี่ยเหมือนแบบเป็นคนที่คัดสรรไงเพราะว่ามีดาวทิพย์แอดเมตอสมาอยู่ ก็คือความรู้สึกที่ เหมือนเราเรากลัวไง เรากลัวแบบความเลวร้ายที่มันผ่านๆมาจะเกิดขึ้นอีก แต่ผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องกลัว เพราะว่ามิตรภาพดีๆที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ คือคือความรักความสุขใจ เพียงแต่ว่าคนที่เจออาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัด เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็อยู่เก้าองศาของราศีแคปริคอนก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัดอาจจะเป็นคนที่อายุมากคุณพ่อไม้แม่ไม้ได้ คนที่แตกต่างจากคุณติดต่อยากแบบเนี้ย ก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดติดตามช่อง Uranian Scarlet ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงผลักดันที่จะให้ผมทำคลิปดีๆ ออกบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอให้ พลังดีๆสถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับขอให้ทุกๆคนพบเจอกับความรักดีๆมิตรภาพดีๆที่จะเกิดขึ้น นะ แล้วก็พบเจอกับความสุขทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับ